สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการใช้เส้นขอบและแรเงาในโปรแกรม Microsoft Word กันนะคะ เริ่มแรกเลยก็ไปที่เมนู Start เลือก All Program เลือก Microsoft Office เลือก Microsoft Office Word ค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอของโปรแกรม Microsoft Word นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดไฟล์งานที่เราต้องการใส่เส้นขอบและแรเงาขึ้นมาที่เมนูคำสั่งเค้าโครงหน้ากระดาษ หลังจากนั้นเลือกเส้นขอบของหน้า หรือว่าแบบเงาแบบสามมิติ หรือว่ากำหนดเองนะคะ เราเลือกเป็นกล่องแล้วกันนะคะ แล้วก็เราสามารถปรับเส้นให้มันเปลี่ยนแปลงได้นะคะ โดยเข้าไปที่ลักษณะนะคะ แล้วก็เลือกลักษณะของเส้น แล้วก็ยังเพิ่มสีสันให้กับเส้นได้อีก ก็ไปที่สีเลือกสีตามที่เราต้องการนะคะ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จ ลองกดตกลงดูค่ะ มันเป็นรูปภาพก็ได้นะคะ ก็กลับไปที่เดิมค่ะ เส้นขอบของงานของหน้า เลือกตรงงานศิลป์ ก็จะมีรูปต่างๆเนี่ยให้เราเลือกมากมาย แล้วเราก็ดูตัวอย่างที่ด้านขวามือนะคะ มันก็จะเห็นว่าก็เป็นการใส่กรอบให้กับหัวข้องานของเราเพื่อให้มันดูเด่นขึ้นนะคะ โดยที่เราเนี่ยทำการคลุมดำหัวข้อนั้นค่ะ หลังจากนั้นเลือกสีให้กับขอบสี่เหลี่ยมที่เราต้องการนะคะ เราก็ดูที่ด้านขวามือมันจะมีตัวอย่างแสดงอยู่เมื่อเท่านี้